อ้าวมาตามเรื่องของคดี ดิไอคอนกรุ๊ป หน่อยค่ะ จะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเยอะพรุ่งนี้เองก็จะมีการเปลี่ยนมือนะคะจากกองปราบไปอยู่ DSI
ครับ
รวมถึงประเด็นเรื่องของคลิปเสียงเทวดา ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เรียกตัวอดีตสามีของนางสาวกฤษอนงค์ไปพบว่าเสียงเนี่ยมันมีโผล่ส่วนหนึ่งอยู่ในคลิปไงนะคะก็เลยเรียกเข้ามาให้ปากคำ หลังจากตำรวจปปป.ค่ะเรียกตัวอดีตสามีของนางสาวกฤษอนงค์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงเข้าให้ปากคำหลังจากมีเสียงไปโผล่อยู่ในคลิปเสียงเทวดาที่เรียกรับเงินจากบอสพอลนะคะ รายงานบอกแบบนี้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาให้ปากคำแล้วก็ยืนยัน ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินจากบอสพอลและดิไอคอนกรุ๊ป แล้วก็ยังมีคำให้การอื่นๆที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยตำรวจปปป.ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคลิปหลักฐานต่างๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งค่อนข้างมีเยอะเรื่องของขบวนการรีดทรัพย์มีจริงไหมใครเกี่ยวข้องบ้างอันนี้ต้องขอใช้เวลาในการตรวจสอบกันพอสมควรเลยนะคะ ส่วนความคืบหน้าในการแจ้งความเอาผิดบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจากกลุ่มผู้เสียหายคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าไม่ใช่แค่ในไทย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอิทธิเดชก็เคยเป็นตัวแทนชาวต่างชาติเนี่ยมาแจ้งความแล้ว
อืม
วันนี้ค่ะคุณอิทธิเดชเนี่ยมาอีกรอบและบอกว่า ผู้เสียหายปัจจุบันเพิ่มขึ้นขยับเป็นเกือบ 20 ประเทศแล้วนะคะ
โอ้โฮ
มีทั้งในเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกาที่มอบอำนาจให้เขามาแจ้งความเอาผิด หนึ่งในผู้เสียหายชาวไทยในฮ่องกงค่ะชื่อคุณนิน บอกว่าเธอเนี่ยเป็นสมาชิกระดับ dealer ของ The Icon Group ความเสียหายหลายแสนได้สินค้าไม่ครบสินค้าที่ได้มาขายไม่ได้และไม่ได้รับเงินปันผลตามที่ตกลงความเสียหายตอนนี้เกือบ1 ล้านบาทถ้าไปรวมกับที่ร่วมกับญาติทำด้วยกันอีก3คนเนี่ยก็เกือบ2 ล้านนะคะ โดยญาติๆเนี่ยต่างเข้ามาเป็นสมาชิกค่อนข้างเยอะค่ะเพราะเชื่อคำพูดขายฝันที่ชอบบอกว่าถ้ามีสมาชิกเยอะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นดีค่ะ
ที่นี่เขาตีราคาค่ะ คือดั้มกว่าราคา ทุน มันจะขายได้ไหมมันก็ขายไม่ได้ นอกจากใช้เองค่ะ แล้วก็แจกกับเพื่อนๆ ส่วนน้อยที่จะขายได้ค่ะ คือเราอยากได้สินค้าคืน แต่ทีนี้บริษัทปิดแล้วเราจะไปร้องเรียนจากใคร ถูกไหมคะ บริษัทก็เปิดให้เยียวยา แต่ตอนนี้มันความชัดเจนไม่มีแล้ว ก็เลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดี
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะก็มาแจ้งความเอาผิดเรียบร้อยสำหรับคดี The Icon Group เนี่ยตอนนี้ยอดผู้เสียหายค่ะที่เข้ามาแจ้งที่ศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์นะคะทั่วประเทศเนี่ย